เจอกับทริปแม่น้ำโขงอีกมื้อหนึ่งครับผม วันนี้เฮาอยู่หม่องเก่าครับ แต่ความเปลี่ยนแปลงก็คือว่าน้ำโขงลดเบิดแล้วครับ เห็นแต่แก่งหินครับ เดี๋ยวเฮาสิข้ามไปทางพุ้นละครับ หม่องเก่าเฮาเคยไป ตอนนี้เฮาสิพาเบิ่งชาวประมงหาปลาครับ แก่กวด แก่อวน ลากอวนพี่น้อง โอ้ เห็นบ่ครับ กำลังหาปลากันครับเนี่ย เดี๋ยวเฮาสิข้ามไปพุ้นละครับ ลดฮวบฮาบ พุ้นละครับ เฮาสิไปกลางเกาะพุ้นละครับ ไปกันเลยครับพี่น้อง หาทางไปก่อน คลิปก่อนหน้ายังน้ำหลายอยู่ครับพี่น้อง บ่กี่มื้อครับ ลงเรียบร้อยเบิดแล้วพี่น้องเอ้ย นี่ครับ หม่องเฮาเคยไป นี่ผมบ่ฮู้ว่าเฮาสิไปได้หรือบ่นี่ เดี๋ยวเฮาสิหาทางไปครับ พุ้นละไปหาชาวเกาะคือเก่าครับ โอ้ 4-5 มื้อลงเรียบร้อยเบิดเลยครับพี่น้องเอ้ย แล้งเร็วเด้อพี่น้องเด้อ ปีนี้เด้อ ไปกันเลยพี่น้อง หาทางข้ามเลย โอ้ นี่ครับหม่องคั่น ข้ามไปนี่ตกเปียกนี่ ได้ดีเนาะ เดี๋ยวคลิปหน้าจะข้ามดีกว่าครับพี่น้อง ไปหม่องมันบ่เปียกดีกว่า โอ้ บ่น่าเชื่อ บ่กี่มื้อเองครับ 4-5 มื้อ ลดลง ว่าแม่นยามแล้งแล้วครับ โอ้ ไม่กี่วัน เจอแต่พุ่มไม้ตายครับ โอ้ ลมแฮงขนาดพี่น้องเอ้ย มายืนอยู่กลางโขงครับ ไม่กี่คืน ลดฮวบฮาบ เหมือนหน้าแล้งเลย ตัวนั้นก็จะเป็นแก่งหินงาม หาดชมดาวนะครับ เริ่มลด เริ่มที่เขามาเที่ยวได้แล้วพี่น้องเอ้ย มีน้ำกั้นอยู่นิดหน่อย จวนแล้วครับ ลมก็แฮงคักพี่น้อง ถืกคิงพวกแปลวาวคักพี่น้องเอ้ย บรรยากาศดีครับ ริมโขง ยามบ่าย ลดฮวบฮาบ เหมือนจะแล้งพี่น้องเอ้ย โอ้ ลมก็แฮง น้ำก็ลดเร็วครับพี่น้อง โอ้ ตัวนั้นสิเป็นเกาะครับ มนุษย์เกาะเพิ่นยังอยู่หั่นอยู่ เดี๋ยวข้ามได้เฮาสิพาข้าม บ่อยากเปียกครับ เดี๋ยวคลิปหน้าจั่งไปเบิ่ง จั่งข้ามไปเบิ่งจุด นี่เฮาขึ้นมาถึงฝั่งครับพี่น้อง ธรรมชาติสรรสร้างให้ ริมฝั่งสวยงามเลย ธรรมชาติสรรสร้างครับ น้ำกัดเซาะให้เนินดินสวย สำหรับปลูกผัก เดี๋ยวชาวบ้านเพิ่นก็สิมาปลูกผักครับผมพี่น้อง ปลูกผัก ส่วนมากก็จะเป็นผักกาดครับ ถั่วอิหยังประมาณนี้ครับ นี่สวยงามเลยครับเนี่ย ว่าแม่นแต่งเอาครับ เป็นขั้นเป็นขั้น นี่คือระดับน้ำที่มันสรรสร้างไว้ นี่ครับ สวยงาม ในท้ายคลิปก็ขอบคุณ FC ขอบคุณผู้ที่ผ่านเข้ามารับชมทุกท่านครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้เป็นกำลังใจในเด้อ เพื่อได้มีกำลังใจได้ผลิตคลิปต่อๆไปครับ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ